สวัสดีครับ นี่คือบันทึกการเดินทางของพวกเรานะครับ นี่คือน้องขวัญข้าว นี่คือเราเองนะครับผม เย้ถึงแล้วนะครับ
หน้าหนูได้ปะ
ได้ ไปแล้ว อยู่ที่สวน อันนี้ก็ เตรียมตัวจะเข้าไปในเกตแล้วนะครับ แล้วก็ bye bye ทุกคน ครับผม
You in the backyard of your old farm.
ทุกคน ตอนนี้กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว
ตอนนี้กำลังจะขึ้นเครื่อง
มาแล้ว
เฮ้ยผม ใช่ครับผมเราเข้ามาในเกตแล้วเราขึ้นเครื่องแล้วครับผมบ๊ายบาย เย้ ตอนนี้เรากำลังจะไปลงเครื่องที่มะนิลานะครับฟิลิปปินส์
Skip to the present, haven't been so happy ever. Sitting in your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it.
นี่คืออาหารมื้อแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นบีฟนะครับผมแล้วก็
ลาบหนึ่ง
ไหนรีวิว กับข้าวมื้อแรก
ขนมปัง
ก่อนที่จะไปอเมริกา ขนมปังแล้วก็
อันนี้เป็น
ถั่วนะครับ
เดรี่ อันนี้คือบีฟ
butter ด้วยนะครับ
ว้าว น่ากินมาก นี่นะคะกำไลลูกเกอร์นะคะ
เออ นี่นะครับผม
ตี What are you gonna do in USA? To like what? Dancing. Dance like world dancing competition championship, world championship. Yes.
ถึงแล้วนะครับผม มะนิลานะครับผมที่ฟิลิปปินส์นะครับ
I can't believe that You waited so long. I'm watching you sit there with our best friends.
ตอนนี้นะครับเกิดเหตุสุดวิสัยครับ ตอนเรามาทีแรกนะครับเราโดนไล่ขึ้นลิฟต์นะครับเราไม่ได้มาเช็คอินกระเป๋านะครับ เราจะตกเครื่องไหมตอนนี้
That you waited so long. I'm watching you sit there with our best friends at the wedding.
โอเค next วิดีโอครับวิดีโอ
PR102 for Los Angeles. We care about your health and safety to ensure that you enjoy a healthy, safe, and clean environment. We are all required to wear
ตอนนี้เป็นเวลา 8:33 เอ้ย 44 นาที อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะถึงลอสแองเจลิสแล้ว
อีกกี่ชั่วโมงนะ
2
อ่า
เราเพิ่งตื่นนะครับเมื่อกี้
สู้แล้วอ่ะ
นี่คืออาหารเช้านะครับทุกคน เราสั่งเป็นซอสเซจมานะครับ อร่อยไหมขวัญข้าว
อร่อยมาก อันนี้ที่เป็นเนื้ออร่อยมาก
Please ซอสเซจอร่อยไหม <laughs> เพิ่งตื่นก็มีปังเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ที
เราต้องเตรียมรับแรงกระแทก
Hi, we are Los Angeles.
แรงกระแทกเลย
โอ้
โอ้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 
Yeah, no. Oh, fuck. It's so funny.
ทุกคนคะเราจะได้เหยียบอเมริกาแล้ว
Wow. เดี๋ยวเราจะเหยียบอเมริกาให้ดูนะครับทุกคน
นี่เลย ว้าว
ตอนนี้ถึงลอสแองเจลิสแล้วนะครับผมแล้วก็จะ เครื่องกันแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ลอสแองเจลิสนะครับผม ตอนนี้นะครับกำลังต่อเข้าตม.นะครับ นี่นะครับผ่านตม.แล้ว เย้ ตอนนี้เราเพื่อนอยู่นะครับ เข้าลอสแองเจลิสกันครับทุกคน Hi guys
Hi guys, bye lady.
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ตอนนี้เราจะไปซื้อซิมแล้วก็น่าจะเอากระเป๋าไปเก็บหรือเปล่า
ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่
ลอสแองเจลิส
เย้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่คาแล้วนะครับผม
ไกด์นำทางเด็กอายุ 16
เดวี่มาจิงโกะมาก
งงมาก
อุ้ยหอมจัง
แล้วก็มา 4 คน
รถ 28. 28.
20
20
28.
28.
โอเค
Mexico people live in Arizona. มีสายชาร์จ iPhone ไหม สายชาร์จนะ
Yes ขอบคุณครับ
เอาสายชาร์จใช่ไหมอือ
ใช่ คนถือ vlog เลย Got money. I don't have money.
I don't have money. Oh my god ข้ามลงไปเดี๋ยวนี้ บาทหนึ่งได้ไหมติว
ที่ใจคอจะทิ้งเด็กอายุ13ไว้ในอเมริกาคนเดียว
ได้
ให้ติวบาทหนึ่งได้ไหม สอง
กำลังหาแบงค์20ว่าแบงค์20อยู่ไหนวะ อ๋อ หลังโทรศัพท์
นี่คือตังค์ที่เราจะจ่ายนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ เอ๊ะ
เออ
80
80 ดอลลาร์
ใช่แบบเป็นเหมือนคนดังเลยแบบแต่งตัวดีมาก
เจอกันใน YouTube นะครับ นี่คือคนที่พูดนะครับ
แต่ว่าเขาสะอาดมาก
ใช่กัน
Huh? Yeah, Google.
อ๋อ
ว้าว
สวยมาก
โอเค This Greyhound
Oh no.
บขส
นั่นไง my friend ด้วย โอ้โห ตอนนี้เราถึงที่ Greyhound แล้วนะครับ แต่อากาศเย็นมาก เย็นแบบเย็นมาก เย็นมาก
พี่บุญ
นี่นะครับ Uber ของเราเขาก็มาส่ง ชิป นี่นะครับ
อันเมื่อกี้
นี่นะครับ เราจะกดตังค์นะครับ เอ้ย เราจะกดน้ำ
นี่ ได้$2แล้ว เราจะซื้อน้ำ เราจะซื้ออันนี้ Pink lemon
CX
48
Yes
อุ๊ย
<laughs> เปิดรีวิวดิ อร่อยปะ
ยังไม่ได้กิน
สวัสดีครับทุกคน นี่คือน้ำที่เราหยอดมา100 บาท คืออะไรครับ ครัวซองเหรอ ไม่ใช่ ไหนกินให้ดูหน่อย
มันคือแป้ง
มันคือแป้งเค็มๆ
<laughs> มัน
เออ อร่อยปะเฮ้ย หมาดเปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูหมาดกัน เอาแล้วกูหยอดตู้น้ำทำไมเมื่อกี้ เฮ้ย โอเค มีอาหารนะฮะ อันนี้คือ candy นะครับผม แล้วก็ ขนมต่างๆ คลิปน่าจะชั่วโมงหนึ่งแล้วที่พี่ถ่ายมา รีวิวหน่อย Big Cookie
มันคือคุกกี้ที่ใหญ่เท่าหน้า
กี่ดอนครับ กี่ดอนรีวิว
ดอนนะสนดอน
ก็คุ้มนะ
คุ้ม
ไหนชิมอร่อยไหม เฮ้ย อร่อยปะ
อร่อย
อันคืออะไรครับผม
peanut butter กับแยมสตรอเบอรี่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอเมริกา peanut butter ก็อร่อย
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
เรากำลังจะ go to Phoenix ครับ เมืองที่ร้อนที่สุด
ไหนครับ โชว์ตัวหน่อยครับ พี่นนท์ลอง พี่นนท์ต้องโชว์ยาวๆ <laughs> เย้ เดี๋ยวขึ้นมาไปครับ นี่นะครับผมต่อแถวขึ้น <laughs> Greyhound อ๋ออยู่ช่อง K นะครับผม เอ้ย ใช่แล้วเราก็จะไปกันครับ
โอเค
Yes.
เรากำลังจะไปที่ฟีนิกซ์กันนะครับ ตอนนี้ก็
Yes.
อะไรนะ ใช่ที่นี่แหละ ที่นี่แหละ ตรงนี้เลย
<laughs>
You can speak Thai อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปที่อาริโซนานะครับผม
ใช่ครับฟีนิกซ์นะครับ
เย้นี่ก็คือเพื่อนๆของเราเองนะครับ นั่ง
อยากจะบอกว่า booking ที่นี่ก็คือ ยาวมาก
ตอนนี้ก็บอกก็ดีนะครับผมมีเดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับมี แล้วก็เบาะนั่งดีมากนะครับผม แล้วก็มีด้านนอกนะครับผม เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นั่งหน้าคนขับเลย แล้วก็จะมีน้ำที่เราซื้อมายังไม่กินไม่หมดนะครับผม
ไม่หมด
กินไม่หมด Hi
Say something for camera.
อ้าว ตอง Miss ตอง say something.
Now we are at Greyhound.
<laughs> เมื่อกี้เขาให้ move อะไรอ่ะ เต้นอะไรอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้เขาให้เต้นอะไร
เขาอยากดู shuffle
ใช่เขาอยากดูสเต็ปเฉย
โอเค
ตอนนี้เราถึง Phoenix แล้วนะคะ เราใช้เวลาการเดินทางกี่ชั่วโมงคะพี่บุญ
6 7 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงค่ะ
155 onto Bayside Road.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึงโอ๊ยผมทำอย่างนี้เราถึง Arizona Grand Resort and Spa แล้วนะครับ ข้างหลังโผล่หัวมาหน่อยเดียว อยากจะอ้วกเลย เย้เดี๋ยวเราไปดูเช็คอินกันข้างล่างนะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่บนรถก่อน เรากำลังจะขนของขึ้นไปอยากจะบอกว่าอากาศร้อนมาก เฮ้ บรรยากาศรอบๆก็ดีไหม ก็ดีนะครับผมกว้างด้วยมีสวนน้ำด้วย ตรงนั้นเอง เฮ้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลย วันแรกนะครับนี่คือผู้ใจดีที่เปิดห้องให้เรานะครับเย้ เดี๋ยวนี้เราอยู่ห้องรวมก่อน สวัสดีครับถึงแล้วนะครับผม นี่คือห้องนอน ของเราเอง
เกือบคลิป
มีอ่างล้างหน้า จบแล้วนะครับวันแรกในการอยู่ที่ อาริโซนานะครับ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับทุกคน EP 2เย้ มันนานมากคลิปไปชั่วโมง บ๊ายบาย